ครับอาจารย์ครับเห็นเมื่อวานที่คุณสนทิออกรายการแล้วตกลงบ้านอาจารย์ไฟไม่บ้านไหมครับแล้วก็อาจารย์ได้ต้มน้ําใบบุบกกินหรือเปล่าครับผมผมว่าคุณสนทิแกก็็โฆษณาเกินจริงนะความจริงเนื้อหาที่คุณสนทิพูดมาทั้งหมดเนี่ย <c oughs> ผมจะไม่ตอบโต้หรือชี้แจงอะไรเลยก็ได้ <c oughs> เพราะถ้าย้อนไปดูทั้งสามคลิปก็ <c oughs> จะชัดเจนหมดแล้ว เป็นคำตอบที่เคลียร์ที่ผมอธิบายมาได้ทั้งหมดแต่ก็ขอเรียนว่าคนที่มักจะพูดว่าเอาทำนำหน้าความจริงมีหนึ่งเดียวนั้นเท่าที่ผมดูในการพูดของคุณสนทิเมื่อวานเนี้ยยังเป็นไปด้วยความโกโกรธแล้วก็หลงในตัวเองผมว่าเขาไม่เข้าใจในกฎของไตลักษณ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วสถานการณ์ตอนนี้กับสถานการณ์เมื่อ20ปีที่คุณสนทีพูดถึงมันก็เปลี่ยนไปแล้วแต่เขายังวนเวียนอยู่ในวัฏฏสงสารเรื่องเก่าๆเ,เดิมๆผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นลักษณะของการแผ่เมตตาให้กันและกันมากกว่าสัพเพสัตตาอเวลาสุขิาตาโหตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอย่าได้มีเวรมีภัยหรือมีกรรมต่อกันเลยนะครับจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเพราะลักษณะที่เขาพูดเมื่อวานเนี่ย เป็นการพูดแบบเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นแล้วก็ยกตนข่มท่านเป็นลักษณะของการจับแพะชนแกะด่าคุณทักษิณด่าคุณทักษิณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณวันชัยเลยและคุณวันชัยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณสนทิดาทักษิณทักษิณวนกันอยู่แค่นี้นะครับ คุณสนทิจะฟัดก,กับคุณทักษิณจนตายกันไปข้างหนึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณวันชยัยแล้วเอาผมเข้าไปเกี่ยวข้องทำไมผมยังแปลกใจอยู่จริงๆนะคุณสนทิเขาบอกว่ามาตรฐานของคุณสนทิกับมาตรฐานของคุณวันชัยนะั้นมันตา่างกันคุณสนทิครับผมยอมรับครับ ว่ามาตรฐานแห่งชีวิตของคุณสนธิกับผมเนี่ยต่างกันจริงๆผมเนี่ยเกิดมาบนท้องไร่ท้องนาท่ามกลางความรำบากยากจนข้นแคนโตขึ้นมาก็เรียนโรงเรียนวัดเป็นเด็กวัดบวชเนรเรียนจนจบเป็นมหาปร,ริญญานะฮะอยู่กับ วัดมาโดยตลอดอาศัยข้าวบูดก้นบาทจิิงไม่เคยไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเหมือนคุณสนทิจบกฎหมายจบศึกษาศาสตร์สาขารัฐศาสตร์แล้วก็มาจบปริญญาเอกพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจ,จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผมเรียนจบนิติศาสตร์มาผมก็เป็นทนายความ เป็นเลขาธิการสภาในความถึงสี่สมัยต่อสู้เพื่อคนยากคนจนคนด้อยโอกาสและก็ทำงานในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีอัถคดีมาโดยตลอดชีวิตผมทั้งชีวิตทำงานทางด้านกฎหมายในการช่วยเหลือประชาชนยอมรับครับว่าผมเนี่ยกระจกกระจอกรจ,อจริงๆ สู้คุณสนทิไม่ได้ไม่ว่าจะวัยวุธคุณวุฒิฐานะมันอาจจะเป็นคนละมาตรฐานที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือสักด์ศีแห่งความเป็นมนุษย์ซึ่งไม่ว่าจะกระจอกหรือจะพยาอินทรีมีศักด์ศีแห่งความเป็นมนุษย์เท่ากัน แต่คุณสนธิได้มิ่นศักดิ์สรีความเป็นมนุษย์ของผมถ้าผมจะไม่ชี้แจงนิ่งเฉยซะคนก็จะคิดว่าผมเนี่ยยอมรับแล้วก็เป็นจริงตามนั้นผมก็อาจจะเสียหายได้ผมมีมาตรฐานที่วนเวียนอยู่กับวัดอยู่กับวาอยู่ในศีลอยู่ในธรรมไม่มีมาตรฐานที่ทุจริตคิดชั่วตกทัพ หรือแบกเมใครไม่เคยเป็นนักโทษไม่เคยมีประวัติอาชญากรใดๆในการต้องโทษนี่คือสิ่งที่ผมประพฤติปฏิบัติอาจจะแตกต่างกับคุณสนทิสิ่งที่คุณสนทิบอกว่าผมเนี่ยได้เป็นสวเพราะไปเรียลุงตู่ไปเรียลุงป้อมไ,ไปเรียท็อปบูตรทหารถ้าคุณสนทิรู้จักผมจะรู้ว่าผมเนี่ย ไม่ได้รู้จักทหารหรือผู้มีอำนาจคนใดแม้แต่คนเดียวผมนั้นอาจจะไม่เหมือนบางคนที่คุณสนธิรู้จักแวดล้อมอยู่กับคุณสนธิแล้วเป็นสวที่ไปเลียคนนู้นเลียคนนี้ไปเลียท็อปบุ๊ทหารแล้วเขาได้เป็นสว<ๆ><ๆ>ก็อยู่แวดล้อมคุณสนธิคุณสนธิก็เลยเข้าใจว่าคนอื่นที่มันจะมาเป็นสวนะ มันก็ต้องเรียนท็อปบูดเหมือนไอ้คนที่คุณรู้จักแต่มันอาจจะมีคนอีกประเภทนึงที่คุณสนท่อาจจะไม่รู้จักที่เขามีความรู้มีความสามารถและผู้มีอำนาจนั้นเขาเชิญมาให้เป็นผมก็เป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่คุณสนทิอาจจะไม่เคยเห็นเหมือนคนที่แวดล้อมอยู่กับคุณสนทิก็ได้อีกเรื่องหนึ่งที่คุณสนทิพูดในหลายครั้ง ว่าคุณวันชัยเนี่ยเป็นหมาตัวใหม่ในข้อคุณทักษิณน,นั้นคือนายของคุณคุณคือลูกน้องของคุณทักษิณย้ำหลายครั้งหลายฝนผมอยากจะบอกกับคุณสัทธิว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นนมเป็นนายอะไรของผมเลยหรือผมก็ไม่ได้เป็นลูกน้องเขาคุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ผมว่าการพูดในลักษณะนี้ของคุณสุทธินะั้นเป็นการเต้าข่าวแล้วก็ใส่สีตีไข่กล่าวหาแบบไร้ข้อเท็จจริงถ้าจะพูดว่าผมเป็นลูกน้องและคุณทักษิณเป็นนายเนี่ยนะคุณสุทธิผมขอพูดย้ำอีกครั้งว่าพักการเมืองต่างๆที่ ไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณร่วมไม้ร่วมมือกับคุณอุ้งอิงที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นแปลว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นนักการเมืองเหล่านั้นไปเป็นลูกน้องคุณทักษิณไปเป็นหมาตัวใหม่ในข้อของคุณทักษิณหรือความจริงมันไม่ใช่เลยนะคุณสุนทีคุณกำลังดูถูก นากการเมืองและพักการเมืองที่ร่วมกันเป็นรัฐบาลไอ้การที่ไปพูดแบบนี้ระวังเถอะลดทัวร์คณะอื่นๆเนี่ยจะไปลงที่บ้านคุณเอาละคุณสนธิผมยอมรับพวกคุณเป็นพยาอินทรีย์ที่ยิ่งใหญ่ชีวิตของผมกับคุณเนี่ยมันต่างกันมากผมเนี่ยมันกระจอกกระจอกจริงๆ เทียบอะไรไม่ได้กับคุณสนทิเลยไอ้คุณสนทิครับคุณรู้ไหมพยาอินทรีย์นั้นต้องอยู่อย่างพยาอินทรีย์แต่เมื่อไหร่พยาอินทรีย์ลงมาเล่นกับนกกระจิบมันคือพยาอินทรีย์ที่กระเจาะผมคิดว่าเราจบกันแค่นี้ก็พอแล้วบนโลกใบนี้การเวลานั้น มันค่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนแม้แต่พยาอินทรีก็ถูกค่าด้วยการเวลา